น้องลำไยไม่ได้ทำผิดต่อผมน้องไย,ยไม่ได้ทำผิดต่อผมเลยนะครับพี่ๆที่เข้าใจผมเห็นใจผมผมยินดีดีใจมากแต่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรต่อผมนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องผมกับน้องลำไย,ยและก็น้องผู้ชายนะครับน้องผู้ชายเนี่ยผมขอไม่เรียกชื่อนะครับผมขอเรียกว่าน้องผู้ชายนะครับปัญหานะครับของผมกับน้องลำไย,ยนะครับที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะครับไม่ได้เป็นเพราะว่ามีมือที่3เข้ามานะครับมันเป็นปัญหาเริ่มต้นจากผมกับน้องลำไย,ยก่อนนะครับหลักๆก็มาจากผมครับ เริ่มต้นผมเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในการเข้าสังคมไม่ชอบการปาฏ้สังสรรค์ไม่ชอบงานจัดลงจัดเลี้ยงเวลาน้อมหญ่จัดกิจกรรมสําคัญในวันสําคัญหรือว่าวันหยุดอะไรของเขาผมจะไม่ค่อยไปเข้าไปร่วมด้วยซึ่งนองมหญ่ก็จะน้อยใจผมเรื่องนี้มาตลอดแล้วก็พยายามให้ผมปรับครับแต่ผมเลือกที่จะไม่ปรับเพราะผมมองว่าผมไม่ได้ผิดอะไรนะเวลานั้นนะครับตอนนั้นแล้วก็มันมามีประเด็นหลักๆเลยตอนที่ผมซื้อตัวสนุกอันนี้ปัญหาก่อนหน้านั้นก็สะสมมาแล้วนะครับ แล้วผมซื้อโต๊ะสนุกเข้ามาในบ้านครับและช่วงซื้อโต๊ะสนุกใหม่ๆผมฝึกสนุกจริงจังมากๆผมอยากเล่นสนุกเก่งก็เลยฝึกแบบจริงจังเลยครับน้องใยมาถึงบ้านตีสีใช่ไหมครับผมยังเล่นสนุกไม่เสร็จน้องใยมาถึงบ้านแปดโมงเช้าผมก็ยังเล่นสนุกไม่เสร็จครับจนน้องใยก็เดิมถามว่าพี่ทําไมพี่ไม่ค่อยเล่นสนุกตอนที่หนูออกไปงานเวลานหนูกลับมาถึงบ้านนะพี่หยุดเล่นได้ไหมผมก็เฉยก็เ,เล่นเรื่อยมาแบบนั้นอยู่ตลอดครับแล้วทีนี้น้องใยก็มาพูดอีก ผ่านไปสักระยะหนึ่งผมก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมครับน้องเมญก็พี่รู้ไหมว่าข้อเสียของพี่เวลาพี่ทําอะไรนะพี่จะหมกมุ่นแล้วพี่ก็จะจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นสิ่งเดียวเลยจนพี่อย่าลืมไปเลยว่ารอบข้างพี่ยังมีสิ่งอื่นยังมีคนอื่นอยู่อีกมากมายผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ผิดอะไรครับตอนนั้นเพราะผมเล่นอยู่ในบ้านผมไม่ได้ออกไปเล่นข้างนอกอันนี้เป็นความคิดผมนะครับผมก็เลยตอบน้องเมญว่าถ้าอ้ายอดึอดอัดเดี๋ยวปุ้ยจะกลับไปอยู่ที่ใต้ก็ได้ครับน้องเมญก็บอก ทำไมต้องกลับไปอยู่ที่ใต้ผมก็บอกอ๋ก็ถ้าอึดอัดกันก็บอกโอเคถ้าพี่คิดดีแล้วพี่พี่ลองคิดดูใหม่ผมก็บอกไม่ต้องคิดเพราะว่าเดี๋ยวผมกลับไปอยู่ใต้เลยจะได้ได้รู้กันด้วยว่าแต่ละคนต้องการอะไรเผื่อว่าเราจะเข้าใจกันมากขึ้นผมบอกแบบนี้เองแล้วผมก็แยกไปอยู่ที่ใต้ครับในระหว่างที่ผมอยู่ที่ใต้นะครับผมก็มีงานอยู่บ้างนะครับไปอยู่ใต้ไม่ค่อยได้กลับมาปทุมจนแม่แดงโทรไปว่า ปุ้ยลูกทำไมปุ้ยไม่ค่อยเข้าบ้านเราเลยปุ้ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าผมบอกผมไม่มีปัญหาไดครับแม่ผมกลับมาปลูกบ้านที่ใต้ผมกลับมาสร้างบ้านที่ใต้ครับแม่เดี๋ยวผมเสร็จธุระเดี๋ยวผมกลับไปแม่แดงก็เข้าใจแบบนี้เพราะว่าผมกับน้องใหญ่จะไม่เอาปัญหาไปให้แม่แดงได้รับฟูครับแล้วระหว่างที่ผมกลับมาอยู่ใต้ผมก็ส่งคลิปส่งรูปที่ผมปลูกสร้างบ้านที่กำลังสร้างบ้านให้ช่างมาทำบ้านให้น้องหญ่ดูอัปเดตว่าเนี่ยปุ้ยทำบ้านแล้วนะปุ้ยทำบ้านแล้วนะ ปุ้ยอาจจะไม่ได้กลับไปอยู่ที่นั่นต่อไปไอ้ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆต้องวางแผนชีวิตดีๆต้องดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลแม่นะปุ้ยอาจจะไม่ได้กลับไปแล้วปุ้ยก็จะปักหล,ลักอยู่ที่ใต้อาจจะปักหลักอยู่ที่ใต้ผงบอกแบบนี้น้องใหญ่ยยเขาก็โอเคครับเพราะว่าเขาก็บอกว่าเออเขาโอนโกาสตัดสินใจของผมถ้าผมต้องการแบบนี้เขาก็ขัดไม่ได้อยู่แล้วทีนี้ก็ตกลงกันว่าถ้าผมจะมีใครน้องล้องยยก็จะไม่ปิดโอกาสแต่ขอให้บอกถ้าน้องใยญจะมีใครก็ขอให้บอกผมก็เองก็้จะไม่ปิดโอกาสกกกก็ตตลงแัันนนใช้ีีวิอ่บบบะคร แต่แค่ตอนนั้นโดไม่ได้มามาเปิดอะไรให้ใ,หใครดูนะครับก็แยกกันอยู่อยู่ภาคใหญ่ระหว่างที่แยกกันก็มีการแซลคุยกันอยู่เรื่อยๆแต่น้อยลงจากที่จากที่เราอยู่ด้วยกันเราคุยกันน้อยลงนะในเวลานั้นก็มีการแซลกันตามภาษาคนรักกันคนเคยอยู่ด้วยกันว่าไอา้คงมีคนจีบเยอะเลยเขาก็พี่เขาคงจะคุยกับคนนู้นคนนี้ว่าอไม่หรอกไม่มีเวลาว่างไอ้ก็หนูก็ไม่ยังไม่ไม่อยากคุยกับใครเงี้ยก็แซลไปแซลมาอยู่แบบนี้อยู่เรื่อย,อยๆจนวันหนึ่งน้องใหญ่ก็ มาพูดจริงจังว่าเออเขาจะคุยกับเน,เ,นเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ตอนนั้นผมผมก็มองว่าเออเป็นการคุยแบบน <c> ะ <oughs> เด็กๆเนี่ยคุยคุยกันไม่ไม่ไม,มีปัญหาอะไรก็คุยกันไปครับ <c oughs> พอผ่านมาสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับน้องใหญ่ก็เริ่มโทรมาปรึกษาคุยปรึกษาบ่อยขึ้นว่าเออพี่เนี่ยพี่คิดว่ายังไงเหรอผมว่าโอเคก็ลองคุยกันไปก่อนก็กลองคุยกันไปไม่เป็นไรหรอก <c oughs> ผมก็บอกแบบนี้นะแต่ก็ให้ระวังน่อยว่า เขาเข้ามาแบบไหนให้ดูดีๆเพราะไม่รู้เขาเข้ามาเขาต้องการอะไรจากเรานะก็ค่อยๆดูกันไปก็บอกน้งใหญ่ไปแบบนี้จนเขาก็คุยกันผ่านไปผมก็ก็สังเกตมาตลอดก,ก็ติดตามเขามาตลอดนะเพราะยังหวังดีต่อกันยังเป็นห่วงเป็นใยต่อกันก็จนผ่านไปน้งใยมีปัญหามีปัญหาก็มาปรึกษาผมว่าพี่เนี่ยอย,อย,อยู่แฟนของน้องผู้ชายคนนี้เข้ามาแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยผมบอกเอาแล้วไหนเขาบอกว่าเขา เลิกกับแฟนแล้วเขาแยกกับแฟนแล้วเพราะว่าตอนก่อนที่น้องใหญ่จะไปคบกับน้องเนี่ยน้องใหญ่ก็บอกหมดว่าผู้ชายพูดมาแบบนี้แบบนี้ก็ผมก็ได้รับรู้มาน้องใหญ่ก็บอกหนูก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงหนูไม่รู้แต่อยู่ๆเนี่ยแฟนเขาพูดมาแบบนี้ผมก็บอกงั้นไอ้โดนหลอกแล้วผมพูดในแบบนี้อันนี้ผมไม่ได้ว่าน้องผู้ชายนะครับหรือว่าใครแต่ความรู้สึกผมเพราะว่าพฤติการมันทําให้ผมรู้สึกได้ว่าน้องใหญ่ต้าจะโดนหลอกหรือเปล่านะครับก็ไม่อะไรครับก็ ปรึกษากันไปน้องใหญ่ก็เครียดช่วงนั้นเครียดมากก็ปรึกษากันการบ่อยขึ้นคุยกันบ่อยขึ้นเครียดทีนี้ก็น้องใหญ่ก็บอกว่าพี่เขาเรียกเงินหนูสิบล้านโอ้โหตกใจผมบอกแล้วบริษัทรู้ยังผมงคุยกับบริษัทแล้วผมบอกโอ้โห,โหทำไมเรียกทั้งสิบล้านอันนี้มันแปลกๆนะผมบอกอันนี้มันแปลกๆมันผิดปกตินะน่าายนะนนะเขาตกใจทาอะไรไม่ถูก ผมว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไยคุยกับบริษัทลองดูผมก็ดูคุยกับบริษัทของน้องใหญ่ก็ปรึกษากันว่าลองลองนัดมาคุยดูไหมเพราะว่าทั้งผมทั้งทางบริษัททั้งน้องใหญ่ก็ไม่อยากจะให้มันเป็นปัญหาใช่ไหมครับเพราะว่าคนที่รักน้องใหญ่หรือคนที่รักเราเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเราไปเจอข้อมูลจริงไม่จริงมายังไงแต่ถ้ามีปัญหาคือเราเป็นคนสาธารณะเราก็ต้องโดนตําหนิติเตียนอยู่แล้วซึ่งเราก็ไม่อยากให้มันเกิดตรงนี้ใช่ไหมก็อยากให้มันจบก็บริษัทกับน้องใหญ่ก็นัดคุยกับ น้องผู้หญิงแต่ผมไม่ได้อยู่ด้วยเหตุการณ์ครับเพราะนั้นผมยังอยู่ที่ใต้อยู่ตกลงกันจ่ายเงินสองล้านมีการเซ็นรับเงินเรียบร้อยนะครับมีสัญญาการเซ็นรับเงินสองล้านบาทน้องผู้หญิงเป็นคนรับเงินนะครับรับเงินไปก็คิดว่าทุกอย่างจะจบรับปากกันว่าทุกอย่างจะจบหมดทุกอย่างทีนี้น้องใหญ่ก็ไม่ได้คุยต่อกับน้องผู้ชาย เพราะว่าคือ,คอ,คอไม่ไม่ไม่ร้องให้เขาไม่อยากคุยแล้วเขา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 ดูอะเขาอะไรเป็นเขาเขารู้และทีนี้เขารู้แล้วว่าเออมันมันไม่ใช่ละทีนี้ผมเขาก็จะให้ทางบริษัทเนี่ยก็จะให้น้องผู้ชายหยุดผมบอกให้หยุดไม่ได้ต้องหกักตังคเขาด้วยให้เขาทํางานไปต้องให้เขาได้รับผิดชอบในสิ่งที่เขาได้ทําด้วยเพราะว่าเป็นผู้ชาย <toc> ก็ต้องต้องรับผิดชอบในส่วนตรงนี้นะครับก็ให้เขารับผิดชอบให้เขาได้ทํางานไปได้รับผิดชอบไปก็ไม่ได้มีปัญหาไรกันนะครับไม่มีเยี่ยมมีอะไรต่อกัน มก็เคทีนี้ผมก็ย้ายกลับมาอยู่ปทุมเหมือนเดิมนะครับกลับไปอยู่ปทุมก็ปรับความเข้าใจกันเข้าใจกันได้มากขึ้นนะครับจากสิ่งที่เราเคยมีปัญหาเคยพลางพลาดกันมาก็ปรับความเข้าใจกันก็มามีปัญหาจนงานมันเกิดน้องใหญ่ที่ผ่านมาก็มามีปัญหาอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือรอบนี้น้องใหญ่ก็เตรียมงงเตรียมงานเหมือนเดิมซื้อเสื้อผ้าให้ผมให้แม่แดงพี่ใส่ชุดนี้นะแม่ใส่ชุดนี้นะไปเวลานี้นะหนูรอตัดคลิกรอเป่าคลิกตอนนี้นะจัดที่นี่นะมีพี่ๆที่พี่รู้จักด้วยมีพี่ๆที่พี่ชื่นชอบมาในงานด้วยนะ ผมก็โอเคครับรับปากเป็นมันเป็นหมอพอถึงเวลาผมให้เพื่อนไปส่งแม่แล้วผมก็ไม่ไปแม่ก็คือไม่แดงครับคุณแม่ของผยผมไม่ไปในงานซึ่งน้องเมียเขาก็งอนแต่ที่ผมไม่ไปในงานมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครเลยนะครับคือผมก่อนหน้านี้เวลาผมก็เป็นแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้น,น้องเมียเขาก็งอนเขาสรุปพี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนี่อันนี้นะครับอืมก็คุยกันน้อยลงอีกแต่ทีนี้เราอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้แยกกันแล้วแต่ยังอยู่บ้านเดียวกัน ผมก็ไปชดไปชันอยู่เรื่อยว่าถ้าไอ้เข้าบ <laughs> ้านนะปุ้ยก็ไม่เข้าก็ได้นะก็จะไปชดไปชันอยู่แบบเนี้ยจนถึงขั้นผมถอดแหวนออกแหวนน้องยญ่ซื้อให้ใส่น้องยา่ก็ถามว่าแหวนไปไหนผมตอทิ้งไปแล้วเก็ียจใส่ผมบอกผมก็ตอบไปอ้วนๆแบบเนี้ยซึ่งมันมันมันเป็นคําพูดที่ไม่แดงไม่หยาบแต่มันทําลายความรู้สึกผมผมไปชดไปชันด้วยน้องยา่บอกแล้วเรื่องเราจะเอาไงผมว่าเอาไงก็ได้ก็แล้วแต่ไอ้ก็ถามย้ำกันอยู่แบบเนี้ยเรื่อยๆเจอกันนั่งกินข้าวก็ถามอยู่ผมผมไม่อะไรก็ จนเมื่อวันที่ผ่านมาที่น้องใหญ่ได้โพสต์อันเนี้ยคือเขาโพสต์เพราะว่าเนี่ยน้อยใจผมว่าทําไม่ชัดเจนไปเลยเขาก็โพสต์พอผมมีน้องใหญ่โพสต์ผมก็โทรไปเคียย์โทรไปเคียยวเออปุ้ยยังไม่ได้อยากให้มัน,นจบแบบนี้จริงๆนะปุ้ยแค่ไปชดเดี๋ยวปุ้ยจะปรับตัวเองปุ้ยปุ้ยจะ,ป,ยจะ,ป,ยจะปุ้ยจะนั่น ส่วนน้องใหญ่ก็พี่จะาให้หนูปรับตรงไหนพี่ก็บอกหนูได้เลยนะหนูก็ยินดีจะปรับแต่พี่ก็บอกหนูพี่อย่านิ่งพี่อย่าเฉยไม่ใช่หนูถามอะไรพี่ก็ไม่ตอบพี่ก็ใบเบียงนู่นนี่นั่นบางทีหนูก็เหนื่อยหนูทํางานหนักอย่างเงี้ยผมก,ก็โอเคครับปุ้ยขอโทษเราก็ขอโทษขอปุยกันแต่เราเคลียร์กันพอเราเราเคลียร์กันเราดีกันมันก็มีปัญหาตามประเด็นที่เราเห็นนะครับที่ผมได้ชี้แจงไปก่อนมันก็ออกมานะครับ ผมกับน้องใย,ยนะครับขอบคุณรู้ทุกคนขอบคุณรู้ทุกกำลังใจนะครับที่ให้กําลังใจเราแล้วก็เข้าใจคอมเมนต์เข้าใจคนที่มองอีกด้านหนึ่งมองอีกม,มุมหนึ่งเราเข้าใจได้ผมกับน้องใย,ยเป็นคนสาธารณะครอบครัวเราเป็นคนสาธารณะนะทั้งสองคนเรายินดีรับคําชมและคําติเตียนคําตําหนิคําตักตเตือนเรายินดีรับไว้หมดนะครับแต่น้องน้างใย,ยไม่ได้ทาผิดต่อผมน้องใย,ยไม่ได้ทาผิดต่อผมเลยนะครับพี่พีที่เข้าใจผมเห็นใจผมผมยินดีดีใจมากแต่เขาไม่ได้ทาผิดอะไรต่อผมนะครับผมก็พูดเท่านี้นะครับ นี่คือความจริงทั้งหมดนะครับ